อาณาจักรน่านเจ้า หรือเจ้าทางใต้ หรือจีนเรียกว่าสารสารโก ตั้งขึ้นประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โดยพระเจ้าศรีนุโลแห่งเหม่งแซ ต่อมาพระเจ้าศรีนุโลโกะได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆ ที่แยกกันตั้งอยู่เป็นอิสระหกแคว้น คือเหม่งแซ เหม่งซุย ได้อยู่เซียงซี เข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเหม่งแซได้สำเร็จ แต่อาณาจักรใหม่นี้เกิดขึ้นเรียกว่าอาณาจักรน่านเจ้า ในยุคแรกๆนั้น น่านเจ้าก็มีสัมพันธไมตรีรอบๆกับประเทศทั้งราชวงศ์ต่างๆภายใต้ของจีนและแคว้นเล็กๆในสุวรรณภูมิ ในรัชกาลพระมหาจักรพรรดิถังเสวียนจงในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ถึงพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ราชสำนักถังพยายามขยายอำนาจลงทางใต้ และมีการส่งกองกำลังมาพิชิตอาณาจักรน่านเจ้าสองครั้งใหญ่ๆ แต่กองกำลังถังก็พ่ายแพ้ยับเยินกลับไป ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด พระเจ้าโกะลอฟงก็ทรงส่งกองทัพไปโจมตีราชวงศ์ถังบ้าง เพื่อขยายอำนาจ กองทัพน่านเจ้าประสบชัยชนะครั้งใหญ่ๆหลายครั้ง เพราะราชสำนักถังเริ่มอ่อนแอลง จนจนเมื่อเกิดกบฏหันลุงในช่วงปลายรัชสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิถังเสวียนจง กองทัพถังก็ต้องเจรจาและยอมรับอำนาจของอาณาจักรโจโกะล่อฟงในดินแดนทางใต้ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง กองทัพน่านเจ้าสามารถบุกยึดเข้าไปถึงใจกลางของมณฑลเสฉวน และยึดเอาเฉินตูกับเมืองหลวงกับมณฑลทางใต้มาได้ ส่งความพรั่นพรึงให้กับราชวงศ์ถังมาก ภายหลังของรัชสมัยของพระเจ้าโจก๊กล่อฟง น่านเจ้าก็ค่อยๆอ่อนแอลง แต่ก็ยังมีกษัตริย์ที่ปกครองสืบต่อกันมาอีกหลายพระองค์ ทว่ากษัตริย์พระองค์ต่อๆมามักตกอยู่ในวังวนของการชิงอำนาจระหว่างชนเผ่าต่างๆในอาณาจักร รวมถึงการแย่งชิงอำนาจของตระกูลขุนนาง จวบจนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า อาณาจักรน่านเจ้าก็ล่มสลายลงจากการก่อกบฏของชนเผ่าต่างๆในอาณาจักร ดินแดนยูนานจึงกลายเป็นศูนยากาศทางอำนาจไปอีกหลายปี ก่อนที่ต้วนซีผิงจะนำชาวเผ่าไปและชาวเผ่าพันธุ์พันธมิตรลุกขึ้นมารวบรวมดินแดนในยูนานเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง และก่อตั้งอาณาจักรใหม่ที่มีชื่อว่าอาณาจักรต้าลี่ขึ้นแทนในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ในยุครุ่งเรืองของอาณาจักรน่านเจ้ามีอาณาเขตกว้างขวางเขตมณฑลยูนานทั้งหมดรวมไปถึงแคว้นสิบสองปันนาด้วยกล่าวคือทิศเหนือจรดมณฑลเสฉวนทิศใต้จรดพม่ายวนทิศตะวันออกจรดดินแดนไกวเจากวางสีตังเกียทิศตะวันตกจรดพม่าทิเบตมีกษัตริย์ปกครองอย่างเป็นอิสระไม่ขึ้นกับแคว้นใดและมียาวนานหลายร้อยปี บรรพบุรุษคนไทย นักวิชาการทางประวัติศาสตร์ภาษาศาสตร์และมนุษยวิทยาในอดีตเคยมีแนวคิดความคิดว่าคนไทยอาณาจักรน่านเจ้านั้นน่าจะเป็นคนไทยหรือบรรพบุรุษของคนไทยในยุคปัจจุบันทั้งนี้เนื่องจากอ้างอิงมาจากหลักฐานทางโบราณคดีของจีนอาทิวิลเลียมเจเกตนีย์นักวิชาการชาวอเมริกาดอกเตอร์บรรจบพันเมธาและศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐณนคร นักวิชาการชาวไทยได้ข้อสรุปว่าเป็นถิ่นที่อยู่ของคนไทยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งต่อมาได้มีการผสมผสานระหว่างชาติพันธุ์อื่นและอพยพลงมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิอย่างในปัจจุบันซึ่งแนวความคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อคราวที่ไปเยือนสาธารณประชาชนจีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด แต่ก็ยังมีข้อขัดแย้งเป็นอีกจำนวนมากเช่นเดียวกัน อาทิ ศาสตราจารย์เฟเดริก โมดและชาวแบ็คคาร์ดรวมทั้งนักวิชาการชาวไทยอีกหลายท่านมีความคิดเห็นว่าไม่น่าจะเป็นเชื้อสายคนไทยโดยอ้างว่าภาษาที่ใช้ในอาณาจักรน่านเจ้าที่ปรากฏในหนังสือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นในพุทธศตวรรษที่สิบห้านั้นมีลักษณะคล้ายกับภาษาในตระกูลของทิเบตพม่ามากกว่าและมีส่วนที่คล้ายภาษาไทยซึ่งจัดอยู่ในตระกูลภาษาคว้าไทยน้อยมากและวัฒนธรรมนำเอาพยางค์สุดท้ายของการของฟอมาตั้งเป็นพยางค์แรกของลูกเช่น พี่ล่อโกะเป็นโกะล่อฟง แล้วก็เป็นวัฒนธรรมร่วมวัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่พูดภาษาตระกูลทิเบตพม่าด้วยเช่นกัน แต่ในประเด็นนี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐ ณ นครยังเห็นแย้งว่าข้อพิสูจน์นี้ยังไม่หนักแน่นพอเพราะระยะเวลาที่ผ่านไปหลายร้อยปีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมบางอย่างอาจเปลี่ยนแปลงไปโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐยังยอมรับว่าที่ทั้งหมดว่านี้ผู้ที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรน่านเจ้านั้นมิใช่คนไทย หลวงวิจิตรวาทการ ได้สานต่อแนวคิดนี้โดยได้แต่งหนังสือขึ้นชื่อหลักไทยย้ำว่าคนไทยกำเนิดมาจากเทือกเขาอันไตตามแนวคิดขององค์กรนี้หนังสือเล่มนี้ยังได้รับพระราชทานรางวัลประกาศนียบัตรวรรณคดีของราชบัณฑิตยสถานพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งเดินหน้าโหมประโคมข่าวแนวคิดชาตินิยมอย่างเต็มที่ เมื่อขวาคนสำคัญคือหลวงวิจิตรวาทการได้ตีพิมพ์งานเขียนประวัติศาสตร์นิพนธ์สนับสนุนแนวคิดอาณาจักรน่านเจ้าว่าเป็นของคนไทยโดยระบุว่าชนชาติไทยกะไตอพยพมาจากเทือกเขาอันไตแล้วมาก่อร่างสร้างตัวในอาณาจักรน่านเจ้า จากนั้นก็แยกตัวออกมาสร้างล้านนาและก็สุโขทัยโดยตั้งชื่อคำว่าคาดเคลื่อนไตคำว่าอันไตซึ่งหมายถึงชนชาติไทยนั่นเองครับ และที่สำคัญ น่านเจ้าคือหนึ่งในละครเพลงทั้ง ยี่สิบสี่ เรื่องของหลวงวิจิตรวาทการหลายเรื่องยังเป็นที่รู้จักและจดจำมาจนถึงทุกวันนี้เช่นเลือดสุพรรณ ศึกกลางราช เจ้าหญิงแสนหวีเป็นต้น ด้วยคำลั่นสั่นสะเทือนอารมณ์ในบทละครทั้งรักและรบตามขนบธรรมเนียมโรแมนติก ความรักระหว่างหญิงชายควบคู่ไปกับความรักชาตินี่อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความคิดเรื่องน่านเจ้ายังคงดำรงอยู่และก็ขุดตามความคิดในวิวัฒนาการของละครไทยดังปรากฏมานะครับ